ให้พากันหลบหนี อย่าต่อสู้ พวกที่ไม่รู้ก็เขาชิงชัย พวกที่รู้ที่ก่อนนี้ไป ไม่ต่อก่อน หนุมานเขาราดร้อนด้วยองอาจ ทำที่ตีพลาดพลาดเพื่อให้รู้ แล้วตะขอคู่มู่ลิง วิ่งกระจาย จนถึงนารถน้ององค์พระนารายณ์